วันนี้ผมจะมาแข่งตกปลาด้วยกบยาง มาดูกันนะครับว่าใครจะชนะแล้วใครจะได้ปลาตัวใหญ่กว่ากัน
โอ้โห ใหญ่
โอเคถ้าพร้อมแล้วงั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่าไป
โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็มาตกปลากันนะครับผมนะ นี่ก็เบ็ดประมาณ3หลังแต่ผมเนี่ยจัดมาเลยอันนี้ก็คือมี UL กับล็อกเบสนะครับแต่ว่าล็อกเบสผมเนี่ยมันพังนะทุกคนเราจะมาแข่งกันนะมึงใครนะครับ
ชื่อดินครับ
ชื่อดินอะไรครับ
ไอดิน เซียนครับ
อันนั้นละใครครับอันนั้นใคร
ไข่หวานคนเดิม
ใครวานนะครับผมใครจะได้ไซส์ใหญ่กว่ากันนะครับ
ดูเบ็ดไทยประดิษฐ์
อันนี้เบ็ดอะไรครับ
เบ็ดไทยประดิษฐ์ครับ
รีวิวดูรีวิว
ก็ ลอกผมเป็นลอกวีว่านะครับใช้ลอกวีว่า
FC
FC 300
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับ
เบอร์300เอ้ย
ใช่เหรอ
มัน2,000หรือเปล่า
นั่นน่าจะ2,500แล้วเปล่าเฮ้ย3,000 3,000นะครับ
3,000 3,000ครับ แล้วก็คันใช้เป็นของนาวิกาทู นาวิกาเตอร์
หา Navigator อะไรเนี่ย
อะไรวะช่างมันเถอะนะครับ
นะครับ
คัน100เดียวครับ
แล้วใช้เป็นเหยื่ออะไรครับ
ใช้เป็นซุปตา
อ๋อตาเขียวเนี่ย
เขียวครับ
ใช้นี่ไหมล่ะใช้
ใช่ครับ
มาดูครับนี่ <coughs> จะให้อีกหนึ่ง choice แล้วกันเอายักษ์เขียวไป
โอเคครับ
เฮ้เดี๋ยวยักษ์เขียวแก้กัน
น่าจะหมาน
หมานอยู่นะนี่ยักษ์เขียวนะครับในโชว์หน่อยโชว์หน่อย
นี่ครับผม
นี่ยักษ์ยาง
นานี้
แก้ขัดนะโอเค
เรามารอดูว่าจะหมานหรือเปล่า
จะหมานหรือเปล่าคนนี้ล่ะคนนี้ใช้เบ็ดอะไรครับนี่ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ไม่บอก
เอาเฮ้ใครวานนะครับใครทำนะครับผมโอเคใช้เบ็ดอะไรครับใช้เบ็ดอะไรใช้เบ็ดอะไร
จอกสีชมพูตัวหมานของเธอแหละ
เอ้ยเบอร์
นานี้
มีไกด์ด้วยประเด็นอ่ะ
อะไรครับเบอร์อะไรเบอร์อะไร
เบอร์อะไรคืออะไร
โอเคก็นี้นะครับเป็น ZW 200นะครับผมนะโอ้โหสีน้ำเงินมาสั้น
สีน้ำเงินไหน
สีชมพูหวานแหววจับใจกับมากับเหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไร
เหยื่อกบ
กบอะไรครับไหนโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยเหยื่ออะไรเนี่ยโอ้
อะไรอ่ะ
Hunter ZX นะครับผม Hunter ZX สีเขียวเด้อนี่ใบพัดเดียวโอเคสำหรับผมก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็น คัน UL ไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรอให้กาวตัวลอกเบสมันแห้งก่อนนะ
นานี้
ผมก็จะใช้เป็นนี่ UL โอ้ลองนี่โคตรสวย
ตัดไปอีกมุมนั่นน่ะตรงฟางอ่ะ ได้แน่นอน มีตั๋ว บอกเลยเบรกดีๆเบรกดีๆพี่ดิฟ ไปนี่นั่นน่ะเรียบร้อยวัด เรียบร้อย
ไม่ติดยา
ดูแม่
ติดยาดิ
เรียบร้อย
เฮ้ย <laughs> เอ้ยอะไร
โอ้โห
โอ้ อะไรคุณ เรียบร้อยนี่ โอ้ โห อยู่ไหมอยู่ไหมว้า โอ้
โอ้เป็นโลอ่ะ
โอ้แย่อยู่
เป็นโลบอกแล้ว
โอ้
ก็ดูเดินไปมองดีคนเดียวเลย
เออแล้วก็ไม่ชวนอะไรเลย
นานี้
ซ้ำเลย อู้เธอไม่ได้ส่งสายเลยเปล่าเมื่อกี้ เหนาเตอะเดี๋ยวมาลองดูฉันลองหน่อย
เฮ้ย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 
ตรงไหน
เอาก็ที่เขาวัดเลย
เห็น
ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
A few moments later.
ไอแดงฉันจะได้ออกลงสักที <laughs> แต่ว่ามันโอ้โห
นานี้
มือกดสปูนมันพังนะทุกคน เดี๋ยวเงินเดือนออกแล้ว <laughs> หาหลอกใหม่สักตัวแล้วกัน มาเดี๋ยวมันทดสอบกันก่อนว่ามันจะคือไหม วันนี้ผมมากับนี่ก็อดซิลล่าตัวเดิม เพิ่มเติมคือจะได้ไหม เรียบร้อย โอ้ เรียบร้อยครับอยู่ไหมเนี่ย โอ้ยอยู่ โอ้ยสวยสวย เรียบร้อยหนึ่งแต้ม ใหญ่เด้ บอกแล้วว่าก็อดซิลล่ามาแน่ นี่ครับผมโอ้โหแต้มสวยๆ ตัวนี้ประมาณ2 ขีดได้ เดี๋ยววางไว้ก่อน สงสัยผมจะบานกับลอกแดงละมั้ง เอ้า ติดสาย ติดลวด ติดลวดแล้ว มีไฟบ่ครับนี่ คือบจอ นั่นเลย คือบจอ เรียบร้อย เรียบร้อย อีกหนึ่งโต้
นานี้
เรียบร้อย หมดสปูน อุ้ย อุ้ยขึ้นฟองเลยชะโดเปล่าวะ ไม่มีไอ้ป๊อกเว้ย โอ้ ติดอะไรวะ อะไรครับ โอ้ โอ้ย โอ้ใหญ่ โอ้ ว่าแล้วตัวนี้แหละ โอ้ โอ้โอ้ โห8 ขีด 8 ขีด โอ้ ตัวที่3ว้าว ช่อน เบอร์8 <laughs> ขีด
ตัวงามๆเลย
งามๆเลย
พ่อมึงห้ามส่วน เนี่ยซ้ำนี่แหละขายดี
ปาด
ขายง่าย
โอ้ยประมาณ8 ขีดนะตัวเนี่ย
โตสิบ่อน
เฮ้ยไม่ถึง
3 ตัวสิโลหนึ่งอยู่เด้เนาะ
5 ขีดครับ
ตัวโล
โอเคครับโอ้โห ตัวที่3ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ใช้ได้เลยโอ้โห ลุยต่อครับผม
อุ้ยนู่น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 กัดเฉย
<laughs> มันมีเหมือนในโดเลย
นี่
แต้มแรก ตกประมาณ2 ชั่วโมงได้นะครับ โคตรน้อย
ทำไมมันได้หน่อยขนาดนั้นวะ มันที่ได้ เดี๋ยวมาดูดู เพราะมันกัดยังไงอ่ะ
กัดบินเลย
นานี้
เกาะข้าง
โอ้เกาะปาก
ไม่มันกัดแบบกัดเหมือนหิวแรง
ปล่อยซะเอา ปล่อยซะหนึ่งแต้ม
2 ชั่วโมง
ปล่อย ตกลงจะปล่อยหรือเปล่า
โอเคครับทุกคนก็นี่ก็คือผลงานผมนะครับคนเดียว
จริงๆผมก็ได้เลยผมไม่อยากขี้เอ็กเฉยๆเสื้อซัมนี่
สรุป อันนี้ก็ได้นะครับ <laughs> ตัวเท่านี้นะครับผม แล้วไข่หวานได้ไหมครับ
บ่
บอก
ดึง
นี่นะครับผม
เดี๋ยวค่อยไปเกะ
โอ้ไซส์สวยๆมาดูกัน ว่ามันจะพอโลไหมเดี๋ยวมาดูเลย แกะแล้วโอ้ย1 โล 1 โล โล1 ขีด
นานี้
โอ้ผู้ชนะคือใครครับ
ผู้ชนะก็คือไอดีฟนะครับเพราะมันเป็นเจ้าของช่อง
ผู้ชนะ เย้ผู้ชนะคือไอเดมนะครับผมไอดินไม่ได้นะคร
ไอดินัก็ได้อยู่ตัวนึง
บ เท่านี้นะ